เอ้ยตุยเฉย
เขียวมันเป็นใคร
สวยความหญิงสวย
สืบสวน
เราเจอกันยังไงบอกเขา
เราเราจะเล่าให้ฟัง เราเจอกันในพื้นที่ที่แบบมีเหตุการณ์ฆาตกรรม
ลากไปยาวเลย
ตอนนั้นเรายังเป็นสาวน้อยวัยมปลาย เข้าไปสืบสวนคดีว่าใครจ้วงใคร โอ๊ยมันไม่ตายวะโอ๊ยแล้วลุงปรากฏตัวขึ้นมา แล้วลุงก็พูดว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
จำบทได้เฉย
แล้วลุงก็ชี้ตัว
ไม่รู้ไม่รู้
ฆาตกร
ไม่รู้
<laughs> แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา ลุงก็โดนจ้วง
ไม่ใช่ใครที่จ้วงตานะจ้วงลุงนะ
โอเคอย่าลืมโกนหนวดเช่นกันนะ
<coughs> แล้วทำไมต้องโกนด้วยอะ
มันยาวแล้ว ก้มหน้านานแล้ว อย่าลืมเงยหน้าเช่นกัน
<laughs> มีคนบูบี้รูปลุงว่ะ เดี๋ยวนี่ลุงเปลี่ยนรูปมาเหรอเนี่ย
เขาบอกว่าก้มนานปวดคออะ
หลักฐานครบพร้อม
เปลี่ยนให้
แล้วทีนี้ก็จะมีคนแซะว่ายิ้มนาน
รอ
ว่า
ไปเช็คไฟครับ
ไปแล้วนะ เหงือกแห้งแล้วมั้งผมพูดดักก่อนนะคุณเอลินนะไม่ได้พิมพ์หรอก
แดดร้อนไหมจ๊ะ
นาน เดี๋ยว